สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
มาพบกับสาวนวลสาวโคราชหนุ่มฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะเนาะ วันนี้สาวนวลสาวโคราชหนุ่มฮอลแลนด์ทำอะไรวันนี้สาวนวล ก็ ช่วยแฟนทาสีเลยจ้ะพี่น้องแฟนกำลังทาสีห้องนี้นะจ๊ะเนาะ มาเซลสนุกไหม
อือฮะ
มาเซลชอบไหม
Maar dat verven, joh. Job verven, ja, painting.
ช อบแฟเฟอร์นะสนุกเนาะ
Uh-huh.
แฟนบอกว่าชอบพี่น้องชอบทาสีบอกว่าสนุกสนุกแฟนบอก
Wil jij ook of zo?
ฮะ
Wil je ook een keer?
มีโอกาสแฟนบอกว่า ทำไหมแฟนบอกพี่น้อง
En dan moet like die video allemaal, hè, omdat ik erop sta.
ฮะ อะไรนะ
<laughs> Iedereen moet like, video.
โอ้แฟนบอกว่าให้กดไลค์ให้ด้วยว่า อย่างนี้พี่น้อง
Niet vergeten, hè, zo, zo, zo doen, zo, zo, zo.
Yeah, this year, this video ik denk heel veel like hè.
Echt wel.
เดี๋ยววิดีโอนี่แหละจะมีคนไลค์ให้เยอะๆนะพี่น้องเนาะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องให้สาวนวลนั่นเด้อจ้าเด้อ สาวนวลกับแฟนก็อยู่เมืองนอกกันอย่างนี้แหละพี่น้องสาวนวลก็ทำงานแฟนก็ทำงานอยู่กันไปแล้วจ้ะเนาะ ต่างคนต่างทำงานถ้าอยู่ บางงานก็ทะเลาะกันอีกทีนี้เอาถ้าเราทำงานเราก็เลยไม่มีเวลาทะเลาะกันละพี่น้องเนาะ ต่างคนจะทำงานก็ไม่มีเวลาทะเลาะกันละจ้ะยุงไม่วางนะจ๊ะเนาะไม่มีเวลา <laughs> โต๊ะปะ
Uh-huh.
We have geen tijd voor ruzie toch?
Ruzie?
Nee, we hebben altijd druk toch of zo? นี่พี่น้องแฟนก็กำลังทาสีไปเรื่อยๆแล้วจ้ะเนาะก็ทาเต็มห้องนี่แหละจ้ะ เมื่อกี้แฟนสาวนวลก็ทำไอ้นี่เซ็ตเมื่อกี้เลยจ้ะเนาะทำไอ้ ป้ายตรงมุมมันนี่จ้ะพี่น้อง เขาก่อนเขาจะทาสีเขาก็ป้ายมุมมันก่อนนะจ๊ะเนาะป้ายมุมมัน ป้ายทุกจุดเลยจ้ะ ไล่ให้ครบสี่มุมเลย อย่างนี้พี่น้องเนาะตรงมุมมันนี่จ้ะมุมมันนี่ มุมนี้มุมนี้ไล่ไปเมิดแต่ว่าของนี่มันยังไม่ทาสีเลยพี่น้องเดี๋ยวแฟนสาวนวลก็จัดการเลยจ้ะตรงนี้ เดี๋ยวสาวนวลบางสาวนวลก็จะช่วยเลยจ้ะเด้อ เดี๋ยวสาวนวลก็จะทาสีคือกันจ้ะเดี๋ยวสาวนวลบางก่อนนะจ๊ะเนาะ
Energie.
พอมีตำหนิแฟนก็จะ เอาออกเพราะว่าตำหนิมันไม่เนียนไม่สวยแกก็จะเขี่ยออกนะจ๊ะเนาะ โอเคโอเค
Okay. Lekker Jan.
เอาละพี่น้องบ้านฝรั่งใกล้เสร็จแล้วจ้ะเนาะ ฝรั่ง how is bijna klaar toch?
ฝรั่งฝรั่ง Jij bent ฝรั่ง ja.
บ้านฝรั่งก็เสร็จแล้วพี่น้องเนาะทาสีเพดานแล้วจ้ะเดี๋ยวก็พื้นนะจ๊ะเนาะพื้นก็ เสร็จเลยที่นี่จ้ะ
Uh-huh. Jij ฝรั่ง
แล้วก็พื้นแฟนก็จะทำเป็นพื้นใน เป็นพื้น verwarming ฟัว verwarming นะจ๊ะเนาะ แต่แฟนก็รอทำเพดานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวก็จะมาทำพื้นต่อนะจ๊ะเนาะก็ เพดานก็ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ Die Akte ben jij klaar toch apa?
Huh?
Die akte klaar auch?
Ja.
โอเค ไปดูห้องนี้ดีกว่าว่าแฟนทำเสร็จยังนะจ๊ะเนาะ สวยมากเลยเฮลโมย สีขาวสวย มันมองไม่ค่อยเห็นนะพี่น้องมันมืดนะจ๊ะเนาะมันไฟมันแสงไม่พอจ้ะมันใกล้จะมืดเลยพี่น้องมันค่ำแล้วนะจ๊ะเนาะ ฝ้าเพดานเรียบ ทาสีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือสีฝาแล้วก็เหลือพื้น บ้านฝรั่งใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง แล้วก็เหลือพื้นแล้วก็เสร็จที่นี่จ้ะ เอาละค่ะสาวนวลก็คิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆก็มีวิดีโออะไรก็ ลงให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะเนาะจะได้หายคิดถึงกันจ้ะว่าสาวนวลอยู่เมืองนอกทำอะไร กับแฟนอยู่เมืองนอกแฟนพาทำอะไรนะจ๊ะเนาะพี่น้องก็ได้รู้ได้เห็นแล้ว เดี๋ยวจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะนะ ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ มาเซสวัสดีครับสิครับ
Huh?
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ